สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำที่ตั้งเทียน Advent กันนะคะ เป็นเทียน Advent ของคนยากนะคะ วันนี้เราจะเอาวัตถุดิบเท่าที่มีในบ้านค่ะ ก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นผลของต้นคริสต์มาสนะคะ แล้วก็เป็นอบเชยค่ะ ส้มหนึ่งลูกค่ะ ยายเอามาฝานบางๆ แล้วก็ตากแห้งนะคะ ที่เอาส้มเพราะว่าปีนี้ยายจะใช้เทียนสีเหลืองค่ะ ก็จะเป็นเทียนแบบนี้นะคะ พอเขาดับหมดเราก็เอาอันใหม่มาใส่ต่อเลยจ้า อันนี้เป็นกิ่งปุ๊กส์ อันนี้ก็คอนิเฟีย ใบเขียวยายจะใช้สองกิ่งนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมั่วได้แบบไหนค่ะ ก็คือยายจะมั่วๆเอานะคะ มั่วเท่าที่มั่วได้เลยจ้า ปกติแล้วยายจะใช้แบบกลมค่ะ แบบกลมที่เรียกว่าครันช์เนาะ แต่ปีนี้ไม่ใช้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Advent ทรงกลมที่ยายทำทุกๆปีนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยจ้า อันนี้ก็ขึงลวดแล้วค่ะ แล้วก็จะมีเขียงอีกอันนึงค่ะ เป็นเขียงเก่านะคะ ยายก็เลยจะเอามาทำตรงนี้ซะเลย อันนี้จะใส่ไปในรูแบบนี้เลยค่ะ ยายจะลองดูก่อนนะคะ ว่าจะได้ไหม ที่จริงซื้อเขาก็ง่ายกว่านั่นแหละค่ะ แป๊บเดียวก็ได้แล้วเนาะ แต่ซื้อเขาไม่ค่อยสวย อันที่สวยๆก็แพงนะคะ ราคาที่แบบไม่สวยนี่ก็คือสิบยูโรนี่ก็ได้แล้วค่ะ แต่อันจะเอาอันสวยๆนั่นก็คือเจ็ดสิบยูโรก็เคยจ่ายมาแล้วเนาะ นี่ได้แล้วค่ะ หนึ่งชิ้น ต่อไปยายก็จะ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเอาเทียนมาตั้งยังไง น่าจะใส่แบบนี้นะคะ เรียงแบบนี้เนาะ แปะใส่เลยจ้า แค่นี้ก็ติดแล้วค่ะ ง่ายๆเลยจ้า ส่วนกิ่งเขียวๆยายก็จะใส่ตรงโน้นหน่อยนึง ตรงนี้หน่อยนึงก็แค่นั้นเองค่ะ เอาตัวนี้ไว้ข้างล่างดีไหม ประมาณนี้นะคะ ทุกทุกปียายก็จะทำเป็นกลมๆนะคะ แต่ปีนี้ไม่ทำเนาะ ปีนี้จะลองแบบนี้ดูค่ะ เทียน Advent นี่เขาก็จะจุด สี่อาทิตย์ก่อนจะถึงวันคริสต์มาสนะคะ อาทิตย์ละหนึ่งเล่มเนาะ ปีนี้ยายช้ามากๆเลยค่ะ ปกติสองสามวันก็ สองสามวันก่อนจะถึง อาทิตย์แรกยายก็ทำเสร็จไปแล้วแหละ อันนี้พรุ่งนี้ก็เป็นอาทิตย์แรกของการจุดเทียนแล้วค่ะ เพิ่งจะมาทำวันนี้ กาวนี้ไม่ดีเลยค่ะ ต้อง ต้องดัน เขาถึงจะออก อ่า เขียวๆใส่แค่นี้ก็พอค่ะ อบเชยนี่ยายเอาลวดมาขึงอย่างนี้ค่ะ ดูก่อนซิว่าจะ จะต้องใช้ไหม อบเชยเนี่ยจะเป็นเครื่องเทศที่นิยมใช้มากเลยค่ะ เครื่องเทศเครื่องหอม ที่นิยมใช้ช่วงช่วงนี้เนาะ ช่วงอากาศหนาวๆ ช่วงคริสต์มาสเนี่ยค่ะ นิยมใช้กันเยอะในการเอามาตกแต่ง แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะใช้เชือกมาตกแต่งตรงนี้อีกนิดนึงค่ะ ที่จริงแค่นี้ก็น่าจะได้แล้วค่ะ แต่เดี๋ยวยายจะลองเอาริบบิ้นนี้มาผูกดู ถ้าไม่คือก็จะเอาออกนะคะ อันนี้ได้มาจากไทยค่ะ ยี่สิบบาท ที่นี่ก็มีขายเยอะแยะค่ะ แต่ไม่สวยเท่าของไทยเนาะ อันนี้ก็เป็นแบบดึงนะคะ ดึงแล้วเขาก็จะเป็นโบเนาะ เป็นลายดอกไม้สวยเลยค่ะ เนี่ยดึง ง่ายๆแบบนี้เลยจ้า โทนสีเหลืองก็จะเหลืองสักหน่อยนะคะ จะเอาหรือไม่เอาดี ดูดูแล้วเหมือนจะเยอะไปนะ ไม่เอาดีกว่าค่ะ มันจะเยอะไป เอาแบบนี้แค่นี้ก็พอแล้วจ้า อันนี้คือทำแบบง่ายๆ ทำแบบอนาถานะคะ เทียน Advent คนยากค่ะ ได้แค่นี้ก็ดีแล้วเนาะ ไม่ต้องเสียเงินซื้อเลยค่ะ เอาเท่าที่เรามีในบ้าน โทนสีเหลือง พรุ่งนี้ก็ได้เวลาจุดเทียนเล่มแรกแล้วค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ยายก็ต้องขอลาไปก่อนจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ